สวัสดีครับ เอ็น อี หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับเพื่อนๆครับ สีเงินนะ เอ็น อี หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง สีดำนะครับ คลิปช็อตคลิปนี้นะ ราคาสีดำกับสีเงินต่างกัน ห้าร้อย นะ สีดำอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย บาท สีเงินอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ จัดชุดพร้อมเล่นนะ เป็นปืนอัดแก๊สงานจากค่าย AW ไต้หวันนะครับ จัดชุดพร้อมเล่นมีแก๊สลูกซิลิโคน speed load เซตตรงนี้นะที่วางอยู่ตรงหน้านะ ลูกปืนเลือกได้ว่าจะเอาสีดำหรือสีเขียวนะครับ เป็น ศูนย์จุดสองศูนย์ เหมือนกัน มีโกลเด้นบอลกับหยวนจันทร์นะ เซตนี้บวก แปดร้อย สี่พันสี่ร้อย บาท เฉพาะตัวปืนบวก ชุดพร้อมเล่น แปดร้อย จบที่ ห้าพันสองร้อย นะ ซื้อค่าปืนค่าส่งร้อยเดียวเป็น สี่พันห้าร้อย นะครับ ถ้าเป็นสีเงินนะเพื่อนๆนะ สีเงินอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย นะครับ บวกค่าส่งร้อยเดียวเป็น ห้าพัน นะครับ ถ้าชุดพร้อมเล่นบวก แปดร้อย จบที่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ปืนสั้นเล็กๆ น่ารักแบบนี้นะครับ นี่เท่าฝ่ามือผมนะ จุดขายอยู่ที่ความเล็กนะ ปืนจริงขนาดจุดสี่ห้าเป็นรุ่นยักษ์แคะนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น วี สิบ Ultra Compact นะ งานจากค่าย AW หรือไต้หวัน ดับเบิลยู อี เป็นผู้ผลิตนะ ลำกล้องมีเกลียวอยู่ข้างหน้านะครับ ใส่อะแดปเตอร์ ใส่เก็บเสียง ใส่ของแต่งได้ ศูนย์หน้านะ จุดไข่ปลา ศูนย์หลัง จุดไข่ปลา สองจุดนะครับ สไลด์ด้านบนมีเจาะ port นะครับ แล้วก็มีเจาะ comp ที่ลำกล้องให้ด้วยนะ ลำกล้องเป็น blue barrel หัวโตนะครับ แบบนี้นะ ตัวระบบไกเป็นระบบซิงเกิลนะ ขึ้นสไลด์แล้วถึงจะเหนี่ยวไกได้นะ ขึ้นลำก่อนนะครับ ขึ้น safe ได้นะ นกต้องง้างแบบนี้นะฮะ ถึงจะขึ้น safe ได้นะ ตบ safe ลงเหนี่ยวไกไม่ทำงานนะ ต้องบีบหลังอ่อนแบบนี้นะครับ มีระบบ half cock ให้ด้วยนะ กันนกตกนะฮะ ถ้าเกิดนกง้างแบบนี้ถึงจะขึ้น safe ได้อะในกรณีที่นกชิดโค้งแบบนี้ขึ้น safe ไม่ได้นะ ประมาณนี้นะครับ ไกเป็นไกแต่งนกเป็นนกแต่งนะครับ ด้ามเป็นด้ามยางมีลาย checker สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ น้ำหนักตัวปืนโดยรวมนะครับ มา ประมาณนี้ แปดหกสาม นะครับ ประมาณ แปดขีดกว่า ปืนเป็นอลูมิเนียมทั้งบนและล่างนะครับ ลำกล้องอยู่ที่ สามนิ้วครึ่งนะครับ ท่อในก็อยู่ที่ประมาณ สาม นิ้วนะครับ ความแรงโดยรวมของตัวปืนอ่ะมาดูกันครับมา เปิดเครื่องวัดนิดนึงนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ เอ่อสองร้อยถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบ นะครับ สองร้อยแปดสิบถึงสามร้อย ไม่เกินนี้ อ่ะสองเก้าสาม ความแรงนะครับ สองเก้าสี่ สองแปดเจ็ด ขึ้น safe ก่อนอ่ะ มาดู recoil ครับ นี่นะครับ เล็กๆ น่ารักประมาณนี้ อ่ะมาดูสีเงินบ้าง ประมาณนี้นะครับ ความแรงก็ถือว่าแรงสะใจนะครับ มีสองมีสองสีให้เลือกนะ เพื่อนชอบสีไหนก็แคปหน้าจอแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามกัน สวัสดีครับ